สวัสดีครับ เส้นทางใหม่ที่ผมมานำเสนอนี้ เป็นเส้นทางที่ ประชาชนชาวไทยจะทำกันเองนะครับ เป็นเรื่องของประชาชนนั่นเอง ไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐบาล นะฮะ แต่เป็นเรื่องของประชาชนชาวไทย จะทำกันเอง ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นะเป็นอำนาจสูงสุดที่ประชาชน สามารถทำได้ ไม่มีหน่วยงานไหนจะทำได้ ต้องประชาชนเท่านั้นเป็นผู้สั่งทำเพราะเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดครับ สั่งทำอะไร สั่งทำไปตามลิขิต นะของพระอริยสงฆ์เจ้า ซึ่งลิขิตมาตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาแล้ว จนกระทั่งมาถึง รัชกาลที่10นะถึงรัชกาลที่10บัดนี้เรามาถึงแล้วไงฮะนะ ก็เรียกว่ารัชกาลที่1ถึง9ก็ตรงมาตลอด เพราะฉะนั้นรัชกาลที่10ก็ตรงด้วยนะฮะ แต่ที่นี่ยังไม่ได้เริ่มต้น ที่นี่จะมาประกาศเริ่มต้นนะ ประกาศเริ่มต้น ตามลิขิตซึ่งเป็น ยุคสมัยที่จะต้องเป็นไทย ติดตั้งของใหม่ ยุคสกาววิไลนะติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่องเลย เพื่อจะเป็นศรีวิไลไงต้องติดตั้งของใหม่ก่อน จึงจะเป็นศรีวิไลได้ ถ้ายังใช้ของเก่าของเดิมสืบทอดกันมาเนี่ย ตั้งแต่ 90 ปีที่แล้วเนี่ย ถูกเปลี่ยนการปกครองไง คือ1ถึง9ตรงมาตลอดนะฮะถึงรัชกาลที่7เนี่ย ก็ตรงเป็นยุคนั่งทนทุกข์ จนกระทั่งต้องสละราชนะสละราชแล้วก็เปลี่ยนการปกครองโดยคณะราษฎรเปลี่ยนแต่เปลี่ยนมาแล้วเสียของ เป็นประเทศประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง ปลอมมาถึง 90 ปีแล้ว เรียกว่ามันพอได้แล้วมันจบได้แล้ว ทุกวันทุกคนรู้แล้วไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยอ่ะนะและอย่างโลกมันเปลี่ยนละ โลกมันเปลี่ยนเป็นยุค AI แล้ว มันก็จำเป็นที่ต้อง ทิ้งประเทศไทยถูกปลอมอ่ะ เพราะยุค AI มันทำให้ประชาชนนั้น บริหารประเทศเองได้แล้ว ไม่ต้องใช้สสไม่ต้องใช้พรรคการเมือง ไม่ต้องใช้คณะรัฐบาลแล้ว ใช้มือถือนี่แหละครับ นะกฎตำบล กฎมติตำบล มติจังหวัด มติต่างประเทศ มติประเทศได้เลย เพราะฉะนั้นถึงเวลาใช้แล้วนะที่นี่จึงมาประกาศเส้นทาง เดิน ที่ถูกของประเทศไทยนั่นเอง คือจะต้อง ทิ้งของเก่าแล้วติดตั้งของใหม่ ตามยุคสมัยร.10ที่จะต้องเป็นยุคสกาวิไลใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล นั่นคือของใหม่ก็จะต้องถูกติดตั้งขึ้น ด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า The Four Super Standard Thailand หรือสีอภิลักษ์ไทยที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา และเราเป็นต้นแบบโลกในยุค AI นั่นเอง ผมจึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะ ในยุคร.10เนี่ยเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทย ซึ่งเป็นการทำการเมืองระดับโลก ดังนั้นจึงเชิญชวนประชาชนทั้งหลายที่มีบัตรประชาชน ซึ่งบัตรประชาชนนั้นมีอำนาจสามดุล เชิญชวนท่านมาทำการเมืองระดับโลก เพราะบัตรประชาชนมีอำนาจสามดุลเท่านั้นที่ทำการเมืองระดับโลกได้ ท่านได้ใช้บัตรประชาชนไปทำไปเล่นตาม การเมืองประเทศไทยอ่ะซึ่งเล่นไปตาม รัฐธรรมนูญลิขิต เราจะไม่เดินตามรัฐธรรมนูญลิขิต นะเราจะเดินตามพระอริยสงฆ์ลิขิต เมื่อถึงยุคร.10ต้องทิ้งของเก่าหมดเลยและได้ของใหม่นั่นหมายว่าประเทศไทยที่เป็นประเทศไทยปลอมมาถึง90ปี เป็นประชาธิปไตยปลอมมันทำให้ประเทศเป็นประเทศปลอมมาถึง90ปีต้องสิ้นสุดจบยุคลง ในยุคร.10ซึ่งจะต้องเกิด ขึ้นในช่วงเกิดปัญญาเกิดความคิดเกิดการเผยแพร่เกิดการประกาศในช่วง วันวิสาขบูชาถึงวันอาสาฬหบูชาทำไมต้องเป็นวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาก็เพราะว่า วิสาขบูชาเป็นวันที่ตรัสรู้นะ แล้วอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันที่มีแก้วสามประการครบก็คือมีผู้ตรัสรู้ แล้วก็มีพระธรรม แล้วก็มีพระสงฆ์ ก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง จึงเป็นวันอาสาฬหบูชานะแต่มันต้องเริ่มที่วันวิสาขบูชาไงฮะต้องเริ่มตรัสรู้ก่อนนะ เหมือนกันงานผมก็มาประกาศในวันที่3มิถุนา ประกาศเปิดตัวนะฮะเปิดตัวในวันที่3มิถุนายนนะครับประกาศเปิดตัวเงียบๆเพราะว่าเป็นงานของคนแรงงานทำคนเดียวเป็นไทยเงียบ ไม่มีพวกไม่มีพ้องไม่มีใครทำคนเดียวก็อัปโหลดขึ้น YouTube เท่านั้นเองไม่ได้ไปขึ้นที่ไหนนะครับ จากนั้นก็จะไปติดต่อ สื่อหลังจากที่อัปโหลดแล้วก็ทำคลิปอื่นตามมาเพื่ออธิบายว่า มันมีอะไรข้างในนะก็เป็นคลิปน่าจะ ตั้งใจทำให้9ชั่วโมงทุกคนได้ดูพอดูเสร็จแล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย นั่นหมายว่าไม่ได้เป็นคนไทยตัวปลอมแล้วเป็นคนไทยตัวจริง ที่มีภูมิปัญญาการปกครองในระดับโสดาบันธิปไตยซึ่งจะต้องไปใช้อำนาจสามดุลในบัตรประชาชนเป็นไงฮะ ท่านมีอำนาจในบัตรประชาชนสามดุลแล้วแต่ท่านใช้ไม่เป็น ไม่มีช่องทางให้ใช้ที่นี่มีช่องทางให้ใช้แล้ว บอกให้ท่านใช้ให้เป็นใช่ก็โดยทำตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมแนะนำนั่นเองแต่ต้องดูคลิปวิดีโอที่ผมทำนะฮะ หลังจากประกาศตัววันที่3มิถุนาแล้ว ต่อมาก็ทำคลิป ตามมาเพื่ออธิบายนะฮะ อธิบายแล้วก็น่าจะ20ก็น่าจะ ครบถ้วน ครบระดับหนึ่งอ่ะ ยังไม่ถึงครบถ้วนครบระดับหนึ่งที่ประชาชนสามารถจะดูและเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยได้ก็จึงมาประกาศเปิดตัวนั่นเองนะช่วงเปิดตัวก็มันเป็นช่วงที่จังหวะที่สสกำลังมารายงานตัวกับกกต.นะฮะ แล้วก็อีกไม่นานก็จะประกาศ ใครเป็นรัฐบาลนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีงานอีกงานหนึ่งงานผมเนี่ยมาประกาศเปิดตัวเหมือนกัน ประกาศเปิดตัวเป็นอีกเส้นทางสายหนึ่งเป็นเส้นทางที่เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่ะ เป็นประเทศไทยที่ต้องเกิดนะฮะ ส่วน ไอ้ที่เราทำกันตามลิขิตของรัฐธรรมนูญนั่นมันเป็นรัฐธรรมนูญลิขิต มันเป็นรัฐธรรมนูญแล้วรัฐธรรมนูญก็เป็นประเภทที่ผิด เราไม่ควรจะสืบสานสิ่งที่ผิดนะไม่ควรจะสืบสานสิ่งที่ผิดกันต่อ ทุกวันนี้เราเต้นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดมารัฐธรรมนูญลิขิต นะเราก็เต้นไปตามรัฐธรรมนูญลิขิตกันเขาจัดให้เลือกตั้งก็จัดเลือกตั้งอย่างเงี้ย แต่ผมมาตามลิขิตของพระอริยสงฆ์นะ ถึงยุคร.10แล้ว ก็จะต้องเกิดละเหตุที่มาไม่เกิดตั้งแต่ปีแรกก็เพราะว่า มันอยู่ในการควบคุมดูแลของคสช.อยู่ ยัง ต้องให้หมดฤทธิ์หมดเดชพวกนั้นนะหมดสิ้นทุกอย่างก็คือเมื่อยุบสภาแล้วก็นี่มันหมดเกลี้ยงแล้วกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ไอ้ช่วงเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็เป็นช่วงที่ นี่เอามาประกาศเปิดตัวเหมือนกันประกาศ เผยแพร่ให้ประชาชนได้รู้จักก็วันวิสาขบูชาถึงอาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นวันที่ประชาชนจะได้เรียนรู้ได้รู้จัก ก็เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย หลังวันอาสาฬหบูชาแล้วหลังวันที่1สิงหา66เป็นต้นไปก็จะเป็นเข้าสู่ยุคสกาวิไลเป็นยุค ของร.10เป็นยุคที่จะต้องวางรากฐานก่อน รากฐานสกาวิไลคือของใหม่เอี่ยมอ่อง คือทิ้งมาตรฐานเก่าหมดเลยแล้วติดตั้งมาตรฐานใหม่ เพื่อเป็นรากฐานส่งหนุนไปยังยุคร.11นะทีนี้ร.10จะต้องวางรากฐานก่อน10ปีจึงจะเป็นยุคจึงจะเข้าสู่ศรีวิไลเต็มรูปนะ ก่อนจะศรีวิไลต้องสกาวิไลก่อนสกาวิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สกาวิไลติดตั้งของใหม่ ก็คือมาตรฐานใหม่ที่ผมมาประกาศนั่นเองมันเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่ารัฐธรรมนูญปี60เพราะฉะนั้นเรา จะประกาศใช้นี้โดยประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชน ส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยันว่า ใช้ ไอ้มาตรฐานใหม่เนี่ยนะ40จะเก็บรวบรวมให้ได้40ล้านใบ โดยขบวนกู้ชาติพระตัก2นะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะตั้ง ขบวนกู้ชาติพระตัก2ขึ้นมาเพื่อรวบรวมใบแสดงเจตจำนงของประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยมีอำนาจสามดุลเป็นอำนาจสูงสุด ประชาชนก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาขบวนกู้ชาติพระตัก2ก็จะทำการรวบรวมให้ได้40ล้านใบ โดยไปตั้งที่จันทบุรีเหมือนเดิมเหมือนที่พระเจ้าตากหนึ่งตั้งนั่นเอง นะ เพราะว่าอำนาจสามดุลของประชาชนจะใช้ผ่านพรรค สมุดทะเบียนบ้าน นะ ใช้ผ่านพรรคสมุดทะเบียนบ้าน นะพรรคสมุดทะเบียนบ้าน ก็คือทุกคนมีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านอยู่แล้วแล้วตัวสมุดทะเบียนบ้านนั้นเป็นตัวพรรคการเมือง ที่นี่มาประกาศให้ สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคการเมืองนะเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดมีเสียงสมบูรณ์ในตัวไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง พรรคแบบนี้ไม่ต้องจัดเลือกตั้งเพราะว่าลูกพรรคหรือลูกบ้านนั้นนะมีเสียงสามดุลกันทุกคนในบัตรประชาชนจึงไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง เพียงแต่ให้ยืนยันตัวตนส่งไปแสดงเจตจำนงยืนยันตัวตนด้วยจุดยืน3ประการ1ยืนยันว่าเป็น สมาชิกพรรคบ้านเลขที่นี้นะยืนยันใช้4พิหลัก ไปพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ประกาศต่อเวทีโลกด้วย4พิหลักไทยนะ จุดยืนที่2ก็คือประกาศสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเพื่อจะได้เป็นประมุขฝ่ายปกครองและได้ทุนสำรองคนละ6ล้านถึง20ล้านบาท จุดยืนที่3คือออกคำสั่งเพราะว่ามีอำนาจอธิปไตย3ดุลแล้วไงก็สั่งปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องเพราะอยู่ในยุคร10ซึ่งปฏิวัติ10ด้าน10เรื่องมีอะไรไปเดี๋ยวท่านก็จะได้ดู ท่านชอบปฏิวัติด้านไหนสมัครเข้าไปเลยฮะผู้ชาย100ผู้หญิง100นะแล้วไปเลือกกันเองว่าใครจะเป็นประธานของปฏิวัติประธานปฏิวัติก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรี เราจะมีนายกรัฐมนตรี10คน10คนเลยนะครับ แล้วก็แต่ละคนมีอำนาจ3ดุลเป็นอำนาจมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลจากการเลือกตั้งมีอำนาจแค่2ดุล แต่อันนี้รัฐบาลพิเศษที่มาจากการ ใบแสดงเจตจำนงของประชาชนนั่นเองมันเป็นอำนาจ3ดุลเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจ3ดุลเป็นรัฐบาลพิเศษมาเพื่อการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ แล้วพาประเทศเข้าสู่ การทำการเมืองระดับโลกโดยประชาชนชาวไทยเป็นผู้ทำการเมืองระดับโลก นะดังนั้นงานผมจึงเป็นงานมาเชิญชวนประชาชนเนี่ย มาทำการเมืองระดับโลกโดยใช้บัตรประชาชน ยืนยัน นะบัตรประชาชนยืนยันนะส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงเอาบัตรประชาชนนั้นวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ส่งไปที่ขบวนกู้ชาติประตัก2ขบวนกู้ชาติประตัก2ก็จะรวบรวมให้ได้40ล้านใบเมื่อได้40ล้านใบก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญปี60ก็ตก รัฐบาลใหม่ที่เกิดก็หายไปตามรัฐธรรมนูญจบไป แล้วตัวขบวนกู้ชาติประตัก2ก็จะเลื่อนชั้นไปเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจ3ดุลเลยก็บริหารประเทศไปเลย2ปี2ปีก็จะฝึกหัดประชาชนให้มาเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาล2ปีนี้ก็จะฝึกหัดประชาชนใช้เงิน20ล้านใช้อย่างไรเพื่อไปสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจเงิน20ล้านเนี่ย จะสร้างอย่างไรทำอย่างไรก็ต้องฝึกหัด แล้วก็ฝึกหัดประชาชนที่ต้องไปอยู่ในเมือง4สไตล์หมุนเวียนกันเมือง4สไตล์เพื่อจะสร้างเศรษฐกิจไง เศรษฐกิจแบบใหม่ นะแล้วก็ฝึกหัดประชาชนที่จะ ส่งภาษีทุกสุขทางด้านจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ เอาละรายละเอียดไปดูข้างในแล้วกันแต่ตอนนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า มีคนคนหนึ่งเป็นโสดาบันธิปไตยมาประกาศ นะประกาศยุบประเทศไทยถูกปลอมซึ่งปลอมมาตั้ง90ปีนะ ยุบแล้วก็ให้ประชาชนทุกทั้งหมด ส่งใบแสดงเจตจำนงมานะส่งใบแสดงเจตจำนงมาทุกคนก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งมาแล้วก็ นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแล้วจะทำให้ แต่ละตำบลจะมีเงินเข้าไป ประมาณ200ล้านนะแต่ละตำบลนะ แล้วเงินก็จะกระจายไปยัง ประชาชนทุกคนนะที่ส่งใบแสดงเจตจำนงมา ที่ทำปฏิญาณตนต่อแผ่นดินนะคือบ้านทุกหลังจะต้องเชิญชวนลูกบ้านมาทำปฏิญาณตนต่อแผ่นดิน นะทำอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน ทำเสร็จแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง เมื่อใบแสดงเจตจำนงแจ้งมายังองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วมีการลงทะเบียนไว้แล้ว เวลาที่ ประชาชนส่งมาครบ40 ล้านใบเนี่ยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเนี่ย ธนาคารชาติก็จะ จ่ายเงินมา แล้วเงินนี่เป็นเงินของประชาชนเองนะเพียงแต่ว่าธนาคารชาติออกมาก่อนประชาชนรับรองเองจ่ายรับผิดชอบเอง รับผิดชอบไป40 ปีอ่ะยินดีจ่ายคืนให้นะ เพราะมันทำให้ประชาชนได้เงิน 36,100 36,100 ก็ประชาชนเอาไป 22,000 นะที่เหลือ 10,000 อยู่ที่ตำบล อีก 4,000 ก็สำหรับคนที่ออกเงินให้ท่านไปก่อน600 บาทถ้าท่านไม่ต้องการให้ใครออก600 บาทท่านก็ได้ 4,000 นั้นไปเองนะไปดูรายละเอียดข้างในนะจะแจ้งทราบ แล้วต่อมาก็จะได้เงินอีกสัก4 เดือนก็จะได้เงิน6 ล้านนะคนละ6 ล้าน นะแล้วภายในไม่เกินปี67ก็จะได้คนละ20 ล้านเป็นอย่างนี้เงินมี3ระยะเป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเองนะ ไม่ใช่มาจากงบประมาณไม่ได้ไปกู้ไปยืมใคร นะเป็นเงินประชาชนสร้างขึ้นมาเองนะเป็นแบบนี้นะฮะรายละเอียดไปดูข้างในแต่แจ้งให้ทราบมันเป็นอย่างนี้ นะนี่คือ การทำการเมืองระดับโลกที่ประชาชน เป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยคือเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตแต่มีทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านบาทเพื่อไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เราจะเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI นะแล้วก็ไปถือดุลที่3ของโลกเป็นลำดับต่อไป ที่มันจะเป็นไปได้อย่างไรตามนี้ก็ต้องดูรายละเอียดข้างในที่ผมทำเป็นคลิปไว้ท่านดูท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันไตมีความเข้าใจมากกว่านี้นะแล้วที่แตกแยกกันอยู่เป็นสีเป็นกลุ่มเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นเจเนอเรชันต่างๆท่านจะทิ้งไปหมดเลยแล้วมาสวมกอดกันแล้วก็ ประกาศ เกิดใหม่เป็นคนไทยตัวจริงแล้วได้เกิดแล้วโดยทุกๆตำบลจะมีเวทีศิลปะแห่งการใช้อำนาจอธิปไตยของท่านท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วแต่ท่านใช้ไม่เป็น คราวนี้จะมีเวทีให้ทุกๆตำบลท่านก็ขึ้นไป อธิบายว่าเข้าใจผิดอย่างไรทำไมเราจึงแตกแยกกันบัดนี้เข้าใจแล้วที่แท้ของที่ถูกต้องเป็นอันนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันนะท่านก็ขึ้นไปแสดง ยืนยันตัวตนบนเวทีของแต่ละตำบล และใครที่เคยเกลียดชังกันก็บอกว่าโอ้โหเราเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจเนี่ย เราเข้าใจถูกแล้วที่แล้วมาเราเข้าใจผิดจึงแตกแยกกันบัดนี้เข้าใจแล้วที่แท้เราถูกหลอกกันหมดทุกฝ่ายเลยถูกหลอกกันหมด ของจริงคือนี้เป็นโสดาบันธิปไตยเนี่ย นะกว่าของจริงจะมาเนี่ยกว่าจะได้เรียนรู้เนี่ยโอ้โห นะเพราะนั้นใครที่ได้ดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาก่อนเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งนะ5 คนแรกจะได้คนละ100,000 บาท อีก5 คนหลังเนี่ยก็จะได้คนละ500,000 บาทมาเป็น ทหารไซเบอร์ ของประชาชนอ่ะคือประชาชนจะมีหน่วยงานของประชาชนเองประจำทุกตำบลเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจมีทหารไซเบอร์5 นาย ไอ้หนึ่งตำบลหนึ่งจะมีทหารไซเบอร์100 คน100 คนแบ่งเป็น10 ทีมทีมละ10 คนแต่ละ10 คนนั้นจะทำหน้าที่สนับสนุนการปฏิวัติ10 ด้าน10 เรื่อง นะ คือใครอยากเป็นรัฐบาล10คืออยากเป็นนายก10 นายกเนี่ยสมัครมาแล้วมีทีม นะมีทีมนะฮะไอ้ทีม10 ทีมเนี่ย เป็นตัวรัฐบาลเฉพาะกาล แล้วก็มีผู้รับตอบสนองอยู่ที่ทุกๆตำบล อยู่ตั้ง100 คนอ่ะแล้วแบ่งเป็น10 ทีมอ่ะแต่ละทีมก็จะตอบสนองแต่ละปฏิวัตินั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีทุกตำบลอยู่แล้วมีทหารไซเบอร์รออยู่100 นายพร้อมจะตอบสนอง10 ปฏิวัติ มีรออยู่แล้วนะก็มาจากหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านที่ ใครตื่นก่อนเป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็มาตั้งองค์การตำบลมนาถส่วนใครตื่นทีหลัง5 คนก็มารวมกันจัดตั้งองค์การตำบลมนาถรวมแล้ว10 คนอ่ะแต่ละหมู่บ้านได้คนละ100,000ก็เท่ากับหมู่บ้านหนึ่ง1 ล้านอ่ะ1 ล้านอ่ะสำหรับ10 คนแรกของหมู่บ้านอ่ะนั่นจะได้คนละ100,000 บาทท่านก็รีบตั้งด่วนเลยนะรีบตั้งกันด่วนเลยนะครับ ขอเชิญทุกๆหมู่บ้านตื่นมาทำการเมืองระดับโลก การทำการเมืองระดับโลกทำโดยคนในหมู่บ้านตำบลเป็นคนทำไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวในงานองค์กรใดทั้งสิ้นเลย เป็นเกี่ยวกับประชาชนในหมู่บ้านทำกันเองตัดสินใจทำเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้ ท่านก็จะบอกว่าอ้าวมันจะทำได้ยังไง รัฐธรรมนูญเขามี ผมจะบอกว่าก็รัฐธรรมนูญนี่แหละเราทำให้มันตายเข้าใจไหมเราทำให้มันเกิดรัฐธรรมนูญมันเกิดจากประชาชนนะเกิดจากบัตรประชาชนนะครับ รัฐธรรมนูญเกิดจากบัตรประชาชนมันจึงมีชีวิตอยู่10 กว่าล้านนั่นเอง ท่านมีทั้ง40 ล้านเพราะนั้นรัฐธรรมนูญมันไม่อยู่หรอกครับ ท่าน40 ล้านประกาศเป็นเจตจำนงที่ผมให้ไว้นะ ไปดูรายละเอียดในใบแสดงเจตจำนงท่านก็จะเห็นว่าอ้าวรัฐธรรมนูญไม่มีความหมายเลยรัฐธรรมนูญไม่มีความหมาย เมื่อมันไม่มีความหมายรัฐบาลใหม่ที่เกิดตามรัฐธรรมนูญก็ตายไปตามรัฐธรรมนูญเองโดยอัตโนมัติไม่ได้ไปทำอะไร รัฐบาลใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ท่านไปแห่แหนเป็นนิยมชมชอบเนี่ยก็ตายไปเอง นะ ท่านแล้วท่านจะเกิดใหม่ประชาชนทุกคนเกิดใหม่เลยเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย ท่านจะเลือกเขาไหนอะ ระหว่างเป็นผู้มาอาศัยเป็นผู้แบบผู้อนาถานะ มาอาศัย สมมุติว่าตั้งรัฐบาลได้นะรัฐบาลกลายเป็นเจ้าของประเทศไปเลย ท่านกลายเป็นผู้มาอาศัยประเทศอยู่ ไม่ได้เป็นแต่ถ้าเผื่อว่าท่านเลือกนะเลือกตัวท่านเองนี่แหละครับท่านก็เป็นประมุขเลยเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต ไม่ต้องเลือกตั้งอีกแล้วมันจบยุคเลือกตั้งเลือกตั้งไม่มีอีกแล้วครั้งนี้ครั้งสุดท้าย จะไม่มีอีกเลย นะเพราะท่านจะมาเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาลตลอดชีวิตลูกหลานก็เป็นต่อไปอีก อันนี้มันคือเรื่องใหม่ที่ท่านต้องเรียนรู้ใหม่เพราะนี่คือการทำการเมืองระดับโลก ที่ไม่มีคณะรัฐบาลของโลกอีกต่อไปแล้วประเทศไทยเป็นต้นแบบโลก เหตุที่เป็นต้นแบบโลกเพราะเรามีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาถ้าเราจะประกาศต่อเวทีโลกด้วยมาตรฐาน4เป็นหลักไทยนี่แหละครับท่านก็ต้องเข้ามาเรียนรู้4เป็นหลักไทยมีอะไร ท่านก็จะได้รู้ว่าอ้าวนี่มาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นของประเทศไทยด้วยว้าวประเทศไทยเป็นพลเมืองต้นแบบโลกทำให้โลกได้ดูได้รู้ว่าการปกครองตนเองเป็นยังไงคนไทยเป็นต้นแบบโลกเลยแล้วท่านมีทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านบาทเพื่อไปสร้างประเทศไทย นี่มันเป็นหน้าที่ของท่านเป็นภารกิจนี่คือ คือต้องบอกได้ว่านี่คือต้นแบบโลกนี่คือเรื่องที่ สำคัญ ยิ่งใหญ่ กว่าทุกเรื่องใดๆในประเทศไทยสื่อทุกสถานีควรจะนำเสนอเรื่องนี้ไม่ใช่ไปเสนอเรื่องตามที่รัฐธรรมนูญเขียนแล้วไปเต้นไปตามรัฐธรรมนูญ ไอ้นี่มันตกยุคแล้วรัฐธรรมนูญมันตกยุคมันไม่มีความหมายแล้ว ที่นี่มีมาตรฐานสูงกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ตั้ง 4 เท่า รัฐธรรมนูญไม่มีความหมายแล้วความหมายที่แท้จริงคือตัวประชาชนมาทำการเมืองระดับโลกด้วยตัวของประชาชนเอง นะอันนี้สำคัญมาก เสร็จแล้วที่นี่ก็จะประกาศ นะให้ท่านได้รู้ว่า ขบวนกู้ชาติสองเนี่ย ยังไม่มี เม็ดเงินไม่มีอะไรไม่มีทีมใครอยากร่วมก็มาร่วมเพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี10 นายกเอามาร่วมขบวนกู้ชาติสองก็เชิญนะครับ มาแสดงตัวแสดงตน ส่วนประชาชนนั่นก็ ที่นี่ขอรับบริจาคเพราะมันช่วงเกิดใหม่ รับบริจาคท่าน สนับสนุนส่งเสริมให้ประเทศไทยมีนายก10 คนท่านก็ บริจาคมาแล้วกัน นะเราก็จะส่งของขวัญคืนกลับไปให้นะท่านก็จะได้คืนไปนะ เป็นแบบนี้นะฮะขอเชิญครับ ที่นี่มาประกาศรับ บริจาคก่อนตอนแรกรับบริจาคก่อนเพื่อจะตั้ง ทีม หนีออกจากกทมไปตั้งหลักที่จันทบุรีจะต้องมีทีม ไปอยู่ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากจันทบุรี ตั้งหลักที่นั่นแล้วก็ใครอยากเป็นรัฐบาล10 นายกอยากเป็นนายก10 นายกก็มาเลยนะครับเชิญมาครับนะ ชาย100หญิง100รีบมาด่วนนะรีบมาด่วนรีบปรากฏตัวด่วนนะ ที่นี่เป็นแบบนี้ก็มาประกาศให้ ประชาชนได้ทราบว่ามีทางเดินใหม่นะทางเลือกใหม่ เป็นทางที่ประเสริฐยอดเยี่ยม ดีกว่าทางเก่าที่ท่านไปเลือกตั้งแล้วกลับมานั่งที่บ้านแล้วดูว่าเขารัฐบาลจะทำอะไรเป็นยังไงเนี่ยมันหมดยุคแล้วครับ ต่อไปนี้ประชาชนปกครองตนเองแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้แล้ว นะประชาชนมาเป็นตัวรัฐบาลเลยมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลแก้ปัญหาได้เร็วไวกว่า ไปดูรายละเอียดข้างในครับผมอธิบายท่านจะเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนี้ยิ่งกว่าที่ผมอธิบายนี่เพราะตอนนี้ผมกำลังมาผมบท เกริ่นนำก่อนเพราะนั้นเวลาพูดมันเหมือนกับไฮไลท์ท่านดูไฮไลท์อะดูไฮไลท์ท่านยังไม่เข้าใจหรอกครับเห็นแต่ภาพน่าสนใจนะเหมือนที่ผมพูดเนี่ยน่าสนใจนะต้องเข้าไปดูข้างในว่ารายละเอียดเป็นยังไงขอเชิญครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอเชิญทุกท่านมาเป็น นายก10 นายกแล้วก็ทีมนายกอีกนะ แล้วแต่ละตำบลตื่น ทุกหมู่บ้านตื่นรับคนละ100,000 บาท10 คนแรกของหมู่บ้าน จะได้คนละ100,000ด้วยการจัดตั้งองค์การตำบลมานานะนี่คือการทำการเมืองระดับโลกนะครับ ขอเชิญครับตื่นกันทั้งหมู่บ้านได้แล้วครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ